สังเกตไหมครับว่าในคลิปที่แล้วผมลืมใส่กางเกงว่าไงครับ แล้วยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องบางกอกฮุกเกอร์ fishing กับผมออสบางกอกฮุกเกอร์นี่ก็ช่องผมนะครับค่ะหากใครที่ยังไม่มาเป็นพรรคพวกเรานะครับ ก็โปรดกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อมาเล่นเกมด้วยกัน ส่วนวันนี้ผมออสบางกอกฮุกเกอร์ก็จะมีเรื่องใหม่มาแชร์นะครับนั่นก็คือเกม Hooker of the Month ที่ผ่านมานะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ใช้ชีวิต 10 ปีในการเป็นออสบางฮุกเกอร์และใน 10 ปีนี้ผมก็มีผลงานมาเยอะมากๆแล้ว ได้ทั้งออกทีวีไปแข่งต่างประเทศทำอะไรโน่นทำนี่นะครับ แต่ตอนนี้ผมมีผลงานมาเยอะมากแล้ว แต่ผมอยากเห็นผลงานของพวกคุณทุกคน ใช่แล้ว นั่นก็คือผมอยากให้พวกคุณเนี่ยส่ง ภาพส่งรูป ส่งวิดีโอส่งเรื่องราวของคุณมาให้ผมดู ผมจะได้รู้ว่าในโลกตกปลาของพวกคุณเนี่ยมันต่างจากผมยังไง นี่ก็คือการเปิดโลกของรักตกปลาของชาวบางกอกฮุกเกอร์นั่นเอง ผมมาทำเกมนี้เพื่อขยายครอบครัวของ รักตกปลาและบางกอกฮุกเกอร์นะครับ เลยใครที่อยากจะร่วมเกมนี้ร่วมมาง่ายๆ ขอให้คุณแค่มีภาพหรือวิดีโอนะครับที่มีสินค้าของบางกอกฮุกเกอร์นั่นก็คือหมวกหรือไม่ก็กบซีซ่าในเรื่องราวของคุณเนี่ย คุณก็เข้ามาเล่นเกมนี้ได้แล้ว คุณก็สามารถส่งมันมาได้ที่ facebook.com/OzBangkokhooker ในหน้าเพจนี้นะครับจะเป็นหน้าประชาสัมพันธ์ของผมโดยหลักเลยนะครับ ก็คือคุณจะเข้ามาอ่านข่าวสารทั้งหมดเนี่ยก็อ่านในนี้ก็จะง่ายสุด ในหน้านี้นะครับผมก็ประกาศมาแล้วว่าจะมีการแข่งขัน Hooker of the Month ในเดือนมกรานะครับเราก็เหลือเวลาแค่ประมาณแค่อาทิตย์หนึ่งแล้ว วันนี้ก็วันที่ 21 มกราแล้วนะครับ เลยใครที่ยังอยากจะส่งภาพส่งคลิปมาก็ยังส่งมาได้ บอกได้เลยนะครับว่าคนส่งมาเยอะมาก เยอะจนผมต้องเปลี่ยนรางวัลน่ะคือเดิมทีแล้วผมกะจะแจกแค่เงิน 3,000 บาทให้กับผู้ชนะ แต่ตอนนี้ผมมีทั้งหมด 10 รางวัล รางวัลที่ 1 คุณได้เงินสด 3,000 บาท ผมจะโอนเข้าบัญชีคุณเลย พร้อมหมวกบางกอกฮุกเกอร์ตัวใหม่ รางวัลที่ 2 1,000 บาท พร้อมหมวกบางกอกฮุกเกอร์อีกใบหนึ่ง ส่วนรางวัลที่ 3 ถึง 10 ก็จะเป็น gift voucher ที่คุณสามารถใช้บนหน้า Lazada ของ Bangkokhooker Custom ได้ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นเกมสนุกๆ เพื่อสร้างครอบครัวกันนะครับ ใครที่อยากจะโหลดวิดีโอนะครับ ก็โปรดอัปโหลดใน YouTube หรือ Facebook หรือในโซเชียลมีเดียอื่นๆก่อนนะครับ แล้วค่อยส่งมาใน Facebook Oz Bangkokhooker นะครับ ต่อจากนั้นผมก็จะเอาคลิปเอาภาพของคุณทั้งหมด มารวมกันแล้วมาตัดต่อเป็นวิดีโอ เพื่อมาประกาศในเดือนกุมภาว่าใครได้เป็น Hooker of the Month ส่วนรางวัลของเดือนกุมภานั้นก็ผมจะประกาศในเร็วๆนี้ในทั้งหน้า YouTube และหน้า Facebook นะครับ หากมีอะไรที่อยากจะถามผมนะครับ ก็มาถามในหน้าเฟซได้ ส่วนเกมนี้ก็น่าจะสนุกนะครับ เพราะผมกะจะมีทุกเดือนพร้อมรางวัลใหม่ๆ นี่ก็คือทั้งหมดที่ผมอยากจะบอกวันนี้ ผมขอปิดการประกาศเกม Hooker of the Month ด้วยแค่ 3 คำนี้ เริ่มเกมได้